ลงมือทีหลังถึงก่อน ช้าชนะไว เคล็ดวิชาของมวยกำลังภายในมวยไท้เก๊ก ฝึกฝนตามเคล็ดวิชา ทำให้จิตเรารู้จักสงบนิ่ง จะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดลมดี และรู้จักการเคลื่อนไหวที่ผ่อนคลาย ประโยชน์ของการเคลื่อนไหวที่ผ่อนคลายมีมากมาย นอกจากจะไม่ทำให้ร่างกายบาดเจ็บแล้ว ยังเป็นการเพิ่มพูนกำลังภายใน ช่วยให้เอ็น กล้ามเนื้อ มีทั้งมวลสาร และมีความหยุ่นเหนียวแข็งแรง เพราะการเคลื่อนไหวช้าๆ ที่ต้องรับน้ำหนักทั้งร่างกาย ถ้าไม่มีกำลังภายในที่แข็งแรงมากพอ ก็จะเกิดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเราได้ฝึกกำลังภายในตามเคล็ดวิชาที่ถูกต้อง แทนที่จะปวดเมื่อย เรากลับจะรู้สึกสบายตัว หายปวดเมื่อยตามร่างกาย แถมยังช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น ลงมือทีหลังถึงก่อน ช้าชนะไว แท้จริงแล้ว คือเคล็ดวิชาที่ช่วยให้เราได้ฝึกจิตใจเราให้เย็นลงได้ ช่วยให้มีสติและสมาธิมากขึ้น ช่วยทำให้ประสาทสัมผัสเราละเอียดมากขึ้น จนกลายเป็นการรับรู้ปราดเปรียว นั่นแปลว่าทั้งจิตใจและร่างกายของเรา ก็จะได้รับการฝึกฝนจนแข็งแรงจากภายในออกมาสู่ภายนอกได้อย่างแท้จริง
ที่ถ่ายละครเรื่องแม่เบี้ยครับ ทางช่อง เจ็ดสีครับ ที่เล่นเป็นลุงทิมครับเป็นลุงทิมที่คอย ช่วยเหลือนางเอก นะครับแต่ว่า part ที่พี่เล่นเนี่ยเป็น part อดีต
อืม
นะครับเป็นลุงทิมตอนเป็นหนุ่มนะครับแต่ว่าพอแก่ตัวไปก็จะเป็นพ่อรองข้อมูลคดี ที่ดูคลิปของ พี่ชายตัวยักษ์ของพี่นะครับฟอร์ดศพชัยไกยุนเสนนะครับยังไม่ทำ ยังไม่สามารถทำอะไรน้องโอ๋ได้เลย นะครับเพราะนั้นผู้ชายตัวเล็กๆบางๆอย่างพี่เนี่ย จะรอดไหม แต่พี่ก็เป็นนักมวยนะ พี่เป็นนักฟุตบอลนะ ลองต้องลองดู
เยี่ยม นี้นะคะแขกรับเชิญของโอนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นหนุ่มที่เสียงหล่อหล่อฟังมาตั้งแต่เด็กค่ะพี่เท่เท่เท่
สวัสดี
แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้คือพี่เท่ห์ อุเทนพรหมมินทร์ นักร้องหนุ่มเสียงนุ่มโรแมนติกเจ้าของเพลงรักมากมายหลายเพลง นักร้องดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ปวดใจดึงไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก
อุ้ยขนลุก
ใหญ่จึงมาเพ้อพก โกหกหน้าตา
โอ้
ย คนลุกเชิญเข้าห้องน้ำ
ดูสิขนลุกขอไม่ใช่
เชิญไปเข้าห้องน้ำก่อน
<laughs> โอ้ยเสียงเพราะไม่มีตกเคล็ดลับยังไงอะพี่
โอ้นี่ก็ นี่ก็เสียงเพราะ
<laughs> ไหนร้องเพลงโอ้ยฟังหน่อย
พี่
<laughs> แล้วเคล็ดลับของการรักษาเสียงให้อยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่ยังไงอะ
<laughs> ครับ คือ สิ่งแรกคือการ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
อ
นะครับแล้วก็
ื ม
สิ่งที่พี่ซีเรียสมากที่สุดคือการนอน
อืม อื
พักผ่อน
ม
ต้อง อันเนี้ยตั๊กศิริพรเพื่อนรักก็ถือ
อืม
เคล็ดลับเดียวกันคือ
ค่ะ
อย่างต่ำที่สุดต้องนอนให้ได้วันละเจ็ดชั่วโมง ถ้าได้แปดชั่วโมงจะดีมาก
อือหือ
นะครับ ช่วงไหนที่ต้องเดินทางเช้าอย่างอย่างช่วง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ วันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบเจ็ดตุลา เดินทางไปภูเก็ต
อืม
เพื่อจะไป พูดให้กำลังใจเด็กที่อยู่ใน
ค่ะ
เรือนจำ
อือหือ
นะครับ ก็ ถือว่าเราต้องเดินทางเช้าก็นอนไม่ค่อยพอนะครับพอไปที่นู่นนะครับก็มีรับประทานอาหารกับผู้หลักผู้ใหญ่นิดหน่อยมีการดื่มน้ำผลไม้กันนิดหน่อยอ่า
อืม <chuckles> ค่ะ <chuckles>
ก็ถือว่านั่นแหละได้นอนพอเต็มที่นะครับวันที่ยี่สิบแปดก็
อืม
fresh สามสิบเช้า
อืม
เช้ามืดนะฮะ
อืม
ต้องเดินทางไปเชียงรายเพื่อไปเป็นประธานวางศิลาฤกษ์
<laughs> มันต้องรุ่นรุ่นนี้แล้วเหรอพี่
<laughs> เป็นประธานวางศิลาฤกษ์นะครับ
<laughs>
แล้วเย็นเนี่ย
อืม
เย็นบ่ายนี่พี่ก็ต้องบินกลับก็ถือว่าวันนั้นก็นอนน้อยแล้วพอไปแต่เช้ามืดใช่ไหมฮะ
อื มนอนน้อยใช่ค่ะใช่ค่ะ
เย็นวันนั้น บ่ายบินกลับเย็น
อืม
บินไปร้อยเอ็ดเพื่อไปเล่นคอนเสิร์ตที่ร้อยเอ็ด
อืม อืม
จากร้อยเอ็ดเสร็จปุ๊บ วันรุ่งขึ้นก็แต่เช้าได้นอนประมาณสี่ชั่วโมง
อืม อืม
นั่งเครื่องกลับมานะครับบ่ายวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
ขับรถไปร้องเพลงที่เขาใหญ่
อืม
นะครับและคืนนั้นก็เหมือนปกตินะฮะก็คือแบบรับประทานอาหารมีปาร์ตี้กันดื่มสังสรรค์กันเล็กน้อยนะครับแต่ว่า
อืมอืม ค่ะ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองสดชื่นเนื่องจากว่า
อืม
ต่อให้เราจะ มีปาร์ตี้แค่ไหนแต่ว่าถ้าเรานอนพักผ่อนพอเนี่ยวันรุ่งขึ้นมันก็จะ
อื
fresh
มมันคือเคล็ดลับของพี่เท่นี่เอง
วันนั้นคือ พี่
อืม
ภรรยาพี่จะรู้เลยบอกว่า
ค่ะ
ให้เวลาเลยแปดเก้าชั่วโมง
อืม นอนไปเลย
ใช่
อืมเราก็นึกว่าเคล็ดลับอยู่ที่น้ำผลไม้ต้องไปกันดื่มน้ำผลไม้ <laughs> ค่ะ
<laughs> เคล็ดลับอยู่ที่การการพักผ่อนนะฮะแล้วก็ออกกำลังกาย
โอเค
กีฬาที่พี่เล่นเนี่ยพี่เล่นฟุตบอล
นี
นะครับพี่เล่นกอล์ฟ
่ อือหือ
นะครับแล้วก็กีฬาที่ กลับมาสร้างความสุขให้ก็คือการ
ค่ะ
ชกมวย
โอ้โห
ชกมวยไทย
พูดอย่างนี้ชักกลัวแล้วค่ะวันนี้ชัวร์
ชกไม่ชกมวยไทยก็ก็จริงๆแล้วชกเล่นมาแต่เด็กนะฮะเล่นมาตั้งแต่แปดเก้าขวบแล้วก็
อ้าวโห อ๋อ
ช่วงระยะเวลาที่เรา
ค่ะ
เริ่มที่จะเล่นดนตรีเนี่ยคุณพ่อก็เลยขอบอกว่า หยุดชกมวยนะครับฟุตบอลก็อย่าไปเล่นเยอะนะให้ให้มุ่งมาทางเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรเงี้ย
อื มค่ะค่ะ ค่ะอื
ก็ชีวิต
ม
การเล่นฟุตบอลกับการชกมวยก็หายไปเลย
ก็เลยหายไปเลยอืม
นะครับแต่ว่าวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตการเป็นนักนักร้องนักดนตรีแล้วเนี่ยในวงการแล้วเนี่ย
ค่ะ
พ่อก็บอกว่าอ่ะ เชิญเลยไปเล่นฟุตบอลแต่ว่าเราก็เล่นแค่ทีมดารา
อืม สุขภาพอืมอืมอืมค่ะอืมอืม
เล่น จากเดิมเล่นทีมดารา
อ่า
ปัจจุบันเล่นทีมอาวุโส อาวุโสโอเคมากนะครับก็เล่นแบบสี่สิบห้าอัพนะครับก็เล่นกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยสนุกสนุกออกกำลังกายส่วนมวยเนี่ยก็
<laughs> <chuckles> ค่ะ
เมื่อสักหกปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยตัดสินใจ
อืม
ไปเข้ายิมเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะไปหา
อืม
ครูเป็ดเจริญทองเกียรติบ้านช่องซึ่งเป็นนักมวยรุ่นพี่ที่สนิทกันนี่แหละคือพี่จะสนิทกับนักมวยเยอะมาก
ค่ะค่ะ อือฮึค่ะ อืม
นะครับคือเพื่อนๆในวงการถึงขั้นงงว่า
อืม
ทำไมเท่ห์ อุเทนพรหมินทร์เนี่ยถึงรู้จักนักมวยเยอะมากนะครับ
อ
เหืตุผลไม่มีอะไรครับเพราะเราชอบมวยตั้งแต่เด็ก
ม ตายแล้ววันนี้ท้าถูกคน <laughs>
เพื่อนรักพี่เนี่ย ไม่ได้โม้นี่สมรักคำสิงห์นะครับสมรักคำสิงห์พี่เลิฟก็มี
เออ เหรอ อ๋อ
ไล่ให้เลยนะ
เออ
สามารถพยัคฆ์อรุณ
โอ
เขาทรายกาแล็ก้ซี่
โอ้โห
เมืองชัยกิติเกษม ถ้าเพื่อนก็นี่สมรัก
ค่ะ
สมจิตจงจอหอนี่น้องมนัสบุญจำนง
เออ โอ้โห
วรพจน์เพชรคุ้มสุริยาวสันต์หินพิมายฉัตรชัยสาสกุลพจนมูลสัน
โอ้ยนี่ไม่ได้ยินนานแล้ว <laughs> อันนี้ไล่ไปไล่มานี่ลายล้อมด้วยนักมวย
ขาวผ่องสิทธิชูชัย ใช่ครับ
ตายแล้วแล้ววันนี้จะโอ้จะแพ้ไหมเนี่ยโอ้ต้องกระเด็นแน่เลยอะดู
คนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องเพราะว่า
<laughs> ดูแล้วรู้สึกจะมีกำลังภายในเยอะ
พี่พี่ดูแล้วพี่ฟอร์ดตัวยังกะยักษ์ยังเอาโอไม่อยู่เลย
<laughs> มา <laughs> มาวันนี้ต้องลองกันหน่อย
พี่พี่ไม่ใช้โอแค่นี้พอ
เห็นว่าพี่เท่เนี่ยมีการออกกำลังกายที่ดีมากนี่ถ้าคุณผู้ชมเห็นหน้าพี่เท่ใกล้ๆนะคะจะเห็นว่าหน้าเธอเนี่ยตึงแล้วก็ใสมากเลยอย่ามาเห็นหน้าอกใกล้ๆแล้วโอ้ปิดหน้าไว้ก่อนดูดูดูหน้าพี่เท่ใกล้ๆนะ <laughs> เคล็ดลับของพี่เท่นะคะเดี๋ยวไปลองทำกันแต่วันนี้ค่ะเราจะมาวัดกำลังภายในกับพี่เท่นะคะ
ตอนนี้ หน้าก็ตึง หูก็เริ่มจะตึง คืออะไรมันคืออะไรเนี่ยอธิบายพี่ฟังหน่อย
มันคือ จริงมันคือไทจีมวยกำลังภายในเนี่ย
อ๋อ
มันก็คือมวยมวยที่เราเล่นเพื่อสะสมกำลังภายใน
ครับ
เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันตรงตามคำออกกำลังกายแล้วเอากำลังออกใช่ไหมพี่
จ้ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นคราวนี้เราไม่เคยมีคำพูดว่าออกกำลังภายในมีแต่ฝึกกำลังภายในฝึกเพื่อสะสมมันไง
ครับ ครับ
เพราะนั้นการที่เราเล่นทุกวันคือเราสะสมมันทุกวันทุกวันเพื่อให้เราในแก่ช้าไม่ใช่แก่ช้าหมายความว่าไม่เหี่ยวนะคะ
อืม ชะลอการ
ใช่ก็คือ
ชะลอการชรา
ถูกต้องชอบคำนี้จังเลย
ชะลอการชรา
<laughs> เพราะว่าอย่างสมมติว่าเราไปเทียบกับคนวัยเดียวกันสี่สิบกับสี่สิบความแข็งแรงของเราจะมากกว่าเขายี่สิบกับยี่สิบอย่างเงี้ยเราก็จะมากกว่าเผลอๆอย่างอาจารย์โอ๋ค่ะหกสิบกว่าสามสิบกว่านี่สู้อาจารย์ไม่ได้เลยยี่สิบกว่าก็สู้ไม่ได้ก็คือเรามีการวัดกันแบบนั้นเลย
อืม ครับ โอ้ มันเป็นศาสตร์อีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะมันคือมวยกำลังภายในเหมือนหนังจีนเลยอะค่ะพี่ใช่ก็พี่เห็นไหมคะว่าสมัยก่อนอะที่แบบสำนักจีนอะ
เหมือนจีน
อาจารย์ที่เป็นเจ้าของสำนักอะมีเมียเยอะมาก
ครับ จริงป่ะ
<laughs> เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าโอ้โห
โอ้พี่พี่ไม่ต้องขนาดนั้น
เขาฝึก
คนเดียวก็แย่แล้วฮะเหนื่อย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ของเราเนี่ยต้องมีเมียคนเดียวแต่ต้องมีลูกเยอะๆอ่า
ครับ ลูกก็มีสองคนพอละพี่ทำหมันละ
มีไหมพี่เอาแบบ
ทำหมันละทำหมันละ
เป็นทีมฟุตบอลไหม
พี่ทำหมันแล้ว
แล้ว
ทีมฟุตบอลไม่เป็นไรตั้งเองได้
<laughs>
<laughs> คือถ้ามีเงินเดี๋ยวจ้างเขามาเล่น
ค่ะงั้นเดี๋ยวโอ๋จะบอกว่าวันนี้ที่เราผลักกันนะพี่เท่จริงๆมันเป็นการวัดกำลังภายในส่วนหนึ่งแหละเพื่อโดยที่เราไม่ได้แบบว่าทำร้ายกัน
จ้ะ อือฮึ
แค่ให้รู้ว่าโอเคการยืนเฉยๆนะคุณเคลื่อนไหวเขาได้เวลาต่อสู้กันเนี่ยมันสบายอยู่แล้วถ้าเราล้มก่อนเราก็แพ้ก่อนถูกไหม
ครับ อือฮึ
ถ้าเรายืนได้อยู่ได้ในทุกสถานการณ์เราก็มีสิทธิ์เหนือกว่าเท่านั้นเองโดยเบื้องต้น
ครับ
อืม
พี่จะบอกให้เลยเดี๋ยว
ว่า
หลังจากถ่ายพี่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้เบอร์โอติดต่อพี่สมจิตจงจอหอ
อืม อืม อยากเจอมากเลย
เดี๋ยวพี่จะให้ปะทะกับเขาทรายกาแล็กซี่
โอ้ได้ค่ะยินดีมากเลยค่ะหนูขออนุญาตเลยนะคะเดี๋ยวฝากพี่ฝากฝังหนูไปด้วยนะ
อ่า เดี๋ยวพี่ให้นี่เลยเอานักมวยเลย
<laughs> เดี๋ยวดูไปด้วยกัน
ดูซิเขาทรายจะกระเด็นไหม
อ่ะแต่วันนี้เราจะมาทดลองกับพี่เท่ก่อนนะคะ วิธีการง่ายๆพี่เท่เราก็แบบยืน
จ้ะ
ซ้ายนำเสร็จแล้วก็ผลักกันเสร็จแล้วก็ยืนขวานำคือโออ่ะให้พี่เท่ผลักสองทีเลยคือต่อให้เต็มที่อ่ะพี่เท่ยืนตรงกลางๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงหลุมใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพี่เท่ก็ผลักโอแบบนี้เลยนะอ่ะผลัก
อือฮึ จ้ะ อือฮึ
แต่วันนี้แล้วพี่เท่ก็ผลักโอเต็มแรงนี้เลยอ่าแล้วเดี๋ยวโอก็จะยืนรับเฉยๆ
อือฮึ จ้ะ อือฮึ
ดูว่าโอรับพลังพี่เท่ได้หรือเปล่า
ปุ๊บหรือว่าหรือว่าค่อยๆดัน
ใช่ ค่อยๆดันก็ได้ผลักก็ได้เราทดลองดูอ่ะให้ทดลองนี้อ่ะถือว่าพี่เท่ผลักมาแรงๆเลยแรงๆแรงๆอีกแรงได้อีกแรงได้อีกอ่ะหายใจค่ะ
โอเค น้ำลายจะไหล
แรงอีก นี่โอก็ย้ายให้พี่เท่ไปทางนี้ได้เห็นไหมคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแข็งทื่อถูกไหมเท่าที่พี่เท่ดูมันไม่ได้แข็งทื่อ
เออ อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
แต่มันมีแบบผิวไหวอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าเคลื่อนไหวดังสายลมสายดาว
มันตรงไหนมันพลิ้ว
<laughs> อยู่ข้างในอยู่ข้างในอ่ะดูอีกข้างหนึ่งนะโอเค
อ่า
พร้อมยังคะอ่ะนะคะใช่โอก็จะลงไปนี่โอลงไปเฉยๆโอยังไม่ทำอะไรพี่เท่ค่ะนี่โอเริ่มทำพี่เท่เห็นนะคะ มันจะมีแก๊กหนึ่งที่พี่เท่แบบทิ่มเข้ามาแล้วโอก็บิดพี่เท่ออกไป
หลัก ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของหลัก
ใช่ใช่ จริงๆมันเป็นเรื่องของการผ่อนคลาย
อือฮึ
ใช่
ผ่อนคลาย
ใช่
ผ่อนคลายตรงไหน
<laughs> เหนื่อยแล้วเหรอคะ
นี่ไง
อืม
เป็นเล่นไปเพราะว่าคือเท่าที่อ่าดู อ่า อีพี
ดูอี พี อื่น อี พี พี่ฟอร์ด
ที่พี่ฟอร์ดเนี่ยคือพี่ฟอร์ดตัวใหญ่มากยังผลักโอไม่ไปเลย
<laughs>
เฮ้อ แล้วก็พี่ก็นึกในใจนะ
เออ
แล้วจะรอดเหรือเรา
<laughs> เป็นไงพี่มันรู้สึกแบบ หนักหน่วงไหมมันรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ผลักโอแล้วเนี่ย
มันผลักไม่ไปไง
อ่า
มันผลักไม่ไป
แต่จริงๆอันนี้มันเป็นแค่เบื้องต้นเลยนะคะคนที่ฝึกมวยกำลังภายใน taichi มาถูกทางเนี่ยจะต้องทำอย่างนี้ได้แค่ถ่วงจมลงรับน้ำหนักได้นี่ค่ะ
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เขาเรียกว่าสงบนิ่งดังขุนเขา
คุณเขาทราย คุณมนัสบุญจำนง ตัวพวกคุณใหญ่เนี่ย
<laughs>
ผมรบกวนถ่ายให้น้องหน่อย ผมอยากรู้ว่าคุณจะผลักเขาลงเปล่า
ค่ะ <laughs>
พี่มนัสนี่ร้อยแปดสิบกว่านะ
โอเคค่ะยินดีเลยค่ะไปทดลองไปทดลอง
อดีตเอ่อ เหรียญทอง
โอ้เคยได้ยินชื่อ
เหรียญทองโอลิมปิก
อือหื
เหรียญเงินโอลิมปิกคนเดียวในประวัติศาสตร์
อ เดี๋ยวโอ้ต้องแบบไปฟิตมามากกว่านี้ละโอ้โห
แค่นี้ก็แย่แล้ว
<laughs> แต่วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่เท่มากจริงๆนะคะที่พี่เท่จะมาบริจาควีลแชร์ให้เราด้วยใช่ไหมได้เลยจริงๆอันนี้คุณปุ๊กเขาบอกมาโอ้โหพี่เท่ใจบุญมากชอบทำบุญโอ้โห
แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ
ดีใจจริง
พี่กับแฟนเพลงพี่เนี่ยมีการรวบรวมเงินกันมาตลอดนะครับแล้วก็
ๆค่ะ น้องน่ารักมาก
ไม่จะมีเงินที่สะสมไว้ทั้งเงินส่วนตัวแล้วก็เงินของแฟนเพลงที่อยากทำบุญด้วยกันเนี่ยก็คือจะเปิดบัญชีบัญชีหนึ่งนะฮะก็เวลาใคร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
อยากจะให้ช่วยทำบุญอะไรตรงไหนอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
พอเรารู้เนี่ย พอเรารู้นี่ไม่ต้องบอกนะ
ค่ะ
ไปเลย
อือหือ
ส่งไปเลย
เยี่ยมเลย
ครับ
ดีใจแทนคนพิการด้วยนะคะที่เราจะได้รับรถวีลแชร์จากพี่เท่
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ก็เหนื่อยที นี่ยืนพิงเสาอยู่นะ ยืนไม่สามารถยืนเองได้นี่ยืนพิงเสาเหนื่อยมาก ตอนแรกนึกว่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้รู้ว่าเท่าไหร่ อ่า ไม่ไหว พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยปัทมวันเข้าเมืองคดี
ไหนๆบุกมาถึงกองถ่ายแล้วนะคะ เจอนักแสดงมากความสามารถอีกหนึ่งท่านพี่หนึ่งนะคะ เลยต้องขอประลองกำลังภายในกันสักตั้งค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะจะมาแนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้คุณผู้ชมเนี่ยไปฝึกอยู่ที่บ้านนะคะ พร้อมทั้งแนะนำขนมอร่อยๆด้วยนะคะ จากร้านบ้านดอกพุดนะคะ แถวลาดพร้าวนะคะ search หาได้ อร่อยค่ะ อร่อยชอบจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกท่านี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินขนมนะคะ ง่ายมากเลย สมมุติว่าเราเมื่อยนะเราก็ชูแขนนะคะ ชูปุ๊บ เวลาลักษณะการชูเนี่ยให้สังเกตดูตรงตรงช่วงตรงนี้นะคะบ่าเนี่ยชูปุ๊บทุกคนเนี่ยชูปุ๊บจะยกอย่างนี้เห็นไหมคะซึ่งมันตึงมันจะตึงไปหมดเลยเหมือนเราโหนรถเมล์รถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินน่ะหรือหยิบของในที่สูงเราจะเราจะเราจะยกอย่างนี้เลยซึ่งจะเมื่อยแล้วก็ล้าลามไปถึงหลังเลยวิธีการนะคะเรายกไม่ให้มันเมื่อยทำยังไงคะยกขึ้นมาค่ะ สังเกตดูนะคะว่าตรงนี้ของโอไม่มีการอย่างนี้นะคะ โอจะค่อยๆยกขึ้นมายกขึ้นมาแล้วโอกดตรงนี้ไว้เห็นไหมคะ มันจะไม่ขึ้นมาตามแขนโอโอยกแขนสูงเหมือนกันแต่โอไม่ได้ยกอย่างนี้โอยกอย่างนี้ ผ่อนตรงบ่านี้ลงนะคะผ่อนตรงบ่านี้ลง เราจะรู้สึกเลยแรงนะมันจะไหลไปด้านหลังนะคะถ้าเรายืนเนี่ยมันก็จะไหลลงเท้าเรานี่คือเรานั่งเราก็ทำให้ดูเฉยๆแล้วยกแบบนี้สองข้างเหมือนกันค่ะด้านนี้นะคะยกอย่ายกอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะคะเห็นไหมคะว่าหัวไหล่มันยกขึ้นมาด้วยเราผ่อนไหล่ลงค่ะเห็นไหมผ่อนบ่าลงเห็นไหมคะถ้าเกิดเรายกมือเหมือนกันแต่เรากดบ่าลงกดมันลงกดมันลงเองนะคะไม่ใช่ใช้มือไปกดนะอันนี้คือทำให้ดูแตะให้ดูยกมา ผ่อนบ่าลงเห็นไหมคะผ่อน เวลาเราจะไปหยิบของที่อยู่เหนือหัวเราก็ให้ใช้วิธีนี้นะคะเวลาเราจะ จับที่จับบนรถไฟฟ้าบนรถไฟใต้ดินบนรถเมล์ก็ให้ใช้วิธีนี้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมลองทำดูรับรองเลยแขนไม่มีเมื่อยหัวไหล่ไม่มีเมื่อยนะคะก็คือเพราะเราได้ผ่อนเราได้ทำการผ่อนตรงหัวไหล่แล้ว สะบงสะบักเราก็จะคลายดีเพราะว่ามันจะไหลลงไปถึงใต้เท้าเลยนะคะทดลองดูง่ายมากเลยไม่ยากนะคะฝากไว้ด้วยละกันค่ะมากิน น่ากินมาก ชิมให้ดูสิ นี่ อร่อยมาก อันนี้เขาบอกว่าเป็นเปียกปูนที่แบบทรงเครื่องมีข้าวโพดน้ำกะทิปกติกินเปียกปูนไม่เป็นอื้อหืออร่อยค่ะบ๊ายบายไปละไปกินก่อนนะคะอย่าลืมฝึกนะคะที่บ้านขอขอบคุณพี่เท่อีกครั้งนะคะที่ช่วยสมทบทุนบริจาควีลแชร์ในครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับรถเข็นที่เอามาให้เนี่ยขอบคุณขอให้เจริญร่ำรวยอายุวันนะสุขภาระเด้อสาธุ